www.boxoftool.com 081-576-8675 นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลองรถพรวนดินสาดดินยี่ห้อ TOPSUN รุ่น TL650 ของคุณสมพลนะฮะ อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ คร่าวๆมันก็จะมีอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือรถวิ่งเร็ววิ่งช้านะฮะ แล้วก็ เดินหน้าถอยหลังนะฮะ คือปุ่มนี้นะครับ อันนี้คือปรับความเร็วของใบพรวนนะฮะ ก็คือใบนี้นะครับ ก่อนสตาร์ท กด on ปุ่มนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ คันเร่งเนี่ย เราค้างไว้ประมาณเท่านี้ครับ เท่านี้นะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นกำแล้วเร่งเอง นะฮะถ้าตอนเช้า เราสตาร์ทครั้งแรกก็บิดโช้คมาหน่อยโช้คคือข้างบน ถ้าเครื่องติดแล้วเราก็ต้องดันโช้คกลับนะครับสตาร์ทเลย โอเคนะครับ รถติดตามปกตินะฮะ เดี๋ยวจัดการส่งให้ ขอบคุณนะครับ